แม้จะเป็นคนรอบๆฮุนเซน แต่มันก็คือฮุนเซน นี่แหละแผนที่มันอยู่ข้างล่าง แต่อเมริกาเขาไม่บอกหรอกว่าฉันจะล้มแกนะฮุนเซน แต่เขาบอกว่าเราจะร่วมมือกันปราบสแกมเมอร์ เพราะจุดหมายปลายทางของการปราบนั้น ถึงยังไงก็แล้วแต่ในปลายทางมันก็ต้องไปถึงตระกูลฮุน
อาจารย์มองเรื่องที่ตอนนี้สหรัฐเขาตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจขึ้นมาปราบสแกมเมอร์ในอาเซียนยังไงบ้างคะ
จริงๆเป็นสิ่งที่ดีนะ และเป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องขานรับอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเป้าหมายหลักของเรานอกจากจะมีปัญหาเรื่องชายแดนกับกัมพูชาแล้วนะฮะ เราก็ยังเผชิญกับปัญหาการถูกหลอกลวงผ่านอินเทอร์เน็ต โดยกลุ่มแก๊งต่างๆ ส่วนใหญ่ก็คือแก๊ง 14K ที่ถูกปราบมาจากจีน ก็หนีจากจีนมา มันก็เลยทำให้ไอ้กลุ่มที่มันหนีมาจากจีนเนี่ย มันมีบ้านหลังใหม่ ใหญ่มาก ก็คือที่สีหนุวิลล์ แต่ในห้วงที่เขาหนีมาเนี่ยมันก็คือปี 2014 ก็ลองนึกดูว่าปี 2014 เนี่ยกว่าที่จะมาปราบคือปี 2020 เงินที่มีการถูกหลอกมาจากเฉพาะจากจีนเนี่ยนะฮะในห้วง 2014 ถึง 2019 เนี่ยมันมีมูลค่ามากถึง 157,000 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ก็คือไปเทียบเป็นหยวนเองนะ เพราะว่าไอ้ที่ถูกหลอกมันคือเงินหยวน แต่เขาเอามาเทียบให้เป็นดอลลาร์เพื่อที่จะได้เทียบค่าง่ายๆ ก็ปรากฏว่ามันตลกตรงที่ว่าจีนปราบจีน แล้วฮุนเซนให้บ้านกับจีนที่ถูกปราบ <laughs> ก็มาหลอกคนจีนต่อไปนะฮะ นี่แหละคือสาเหตุที่ประเทศไทยเราก็ได้รับผลด้วย ผลกระทบโดยเฉพาะกลุ่มสแกมเมอร์เนี่ยนะฮะมันส่งผลกระทบ ปีหนึ่งคนไทยเนี่ยสูญเสียเงินไปกับสแกมเมอร์เนี่ยมากกว่า 1 ล้านล้านบาทนะ ในห้วงที่ไอ้พวก 14K มาอยู่ในกัมพูชา นั่นแหละ พออเมริกามาโดนบ้าง อเมริกาก็เลยประกาศ ที่จะตามล้างตามจับพวกนี้ แล้วความจริงจังมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเขาไปตรวจสอบแล้ว คือวิธีของการโกงมันจะต่างกัน ตามรูปแบบของเศรษฐกิจในประเทศนั้นๆ อย่างในประเทศไทยเนี่ยก็จะถูกหลอกให้ลงทุน ถูกหลอกให้ซื้อของ ถูกหลอกให้เล่นคาสิโน ถูกหลอกให้อะไรสารพัดเนี่ยนะฮะ แต่สำหรับอเมริกาเนี่ยมันคือคริปโตเคอเรนซี มันไฮเทคขึ้นกว่าเดิม พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จปุ๊บไอ้ตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเช็คเงินเนี่ยมันเช็คได้ง่าย เพราะว่ามันไปผูกในระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดแล้วนะครับไอ้บล็อกเชนทั้งหลายเนี่ยมันก็สามารถตรวจสอบได้อยู่แล้ว ว่าไอ้เงินเนี่ยมันสูญเสียไปกับการถูกหลอกในคริปโตนี้เท่าไหร่ ก็โดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นคนออกมาพูดเอง ว่าย้อนกลับไปนะครับ3 ปีผ่านมา คนอเมริกาถูกหลอกให้ลงทุนในคริปโตเคอเรนซีโดยขบวนการที่อยู่ในกัมพูชาอันนี้ชัดเจนมากนะ ขบวนการที่อยู่ในกัมพูชาแน่ๆมันไม่ใช่คนกัมพูชาแน่นอนแต่กัมพูชาเนี่ยให้บ้านอยู่เอื้ออำนวยประโยชน์โดยได้ผลประโยชน์เป็นคอมมิชชั่น นะฮะแล้วก็รับ การฟอกเงินให้เขาอีกต่างหาก มันก็คือขบวนการจีน 14K ที่มันถูกปราบมาจากจีนแล้วก็หนีมาอยู่กัมพูชานั่นแหละ ก็เลยทำให้ไอ้สิ่งเหล่านี้ มันเป็นเงินก้อนมหาศาล โดยเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยมากกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นหมายความว่าถ้าเราดูตั้งแต่ปี 2023 24 25 มาเนี่ย เราจะเห็นเลยว่ามันมากกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วที่คนอเมริกัน ถูกหลอกโดยขบวนการสแกมเมอร์ ของจีน นะฮะ ก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ เราก็จะเห็นระลอกถัดมาเห็นไหมมีการแบ็คลิสต์คนใหญ่ๆโตๆในตระกูลฮุนหลายคน คนหนึ่งก็คือฮุนโต ฮุนโตเนี่ยเป็นหลานของฮุนเซนแล้วก็จริงๆก็คือเป็นมือที่เล่นแร่แปรธาตุเงินจากสแกมเมอร์นี่แหละ เอาไว้กันไว้ให้เป็นผลประโยชน์ของตระกูลฮุน ฮุนโตนี่คือนายใหญ่เลย อเมริกาก็แบ็คลิสต์บริษัทของฮุนโตเลย ที่ชื่อว่าฮุยวัน ฮุยวันเนี่ยมันทำทุกอย่างแล้วก็การซื้อขาย currency เนี่ยมันก็โยงไปถึงแล้วฮุยวันนี่มันไปเกี่ยวข้องอะไร ฮุยวันมันก็ไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการ 14K เพราะโดยมีไอ้เฉินจื้อประธานกลุ่มไอ้ Prince Holding Company เนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มซึ่ง มาใช้ประโยชน์และ จ่ายค่าคุ้มครองให้กับตระกูลฮุน จนกระทั่งมันได้เป็นสัญชาติกัมพูชาคิดดูพูดเขมรไม่ได้แม้แต่คำเดียว แต่มีสัญชาติเป็นกัมพูชาได้ <laughs> เพราะเงินมันถึงแล้วฮุนเซนตั้งเป็นที่ปรึกษาอีกนะฮะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้ไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ พอมันเป็นเรื่องใหญ่เสร็จปุ๊บเนี่ยอเมริกานิ่งดูดายไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่ปราบเนี่ยเงินอเมริกันที่ถูกหลอกในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยปีละเป็นหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมากกว่าแล้วมันก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดและเด็ดขาด นอกจากจะแบ็คลิสต์แล้วเนี่ยก็มีการยึดทรัพย์สิน ในคริปโตเคอเรนซีนั้น คิดดูว่าเฉพาะที่เขายึดไปก่อนหน้านี้มัน ประมาณ 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เงินที่มันอยู่ในรูปอื่นอีกล่ะใช่ไหม มันก็ไปลงทุนในเครือข่ายของไอ้ Prince Group เนี่ยของไอ้เฉินจื้อเนี่ยนะฮะมันไม่ใช่ทำแค่คริปโตเคอเรนซี ในตลาดหุ้นก็เล่น ทองก็ซื้อ นะครับ real estate อสังหาริมทรัพย์คอนโดโรงแรมอพาร์ตเมนต์อะไรเนี่ย บ้านหมู่บ้าน บางที่เนี่ยอย่างในไทยเนี่ย มันมีข่าวถึงขนาดว่าซื้อเป็นหมู่บ้านเลยเนี่ย บ้านรวยๆ ตระกูลไหนขายบ้านแพงที่สุด <laughs> นะครับก็ไปเกี่ยวโยงกับเฉินจื้อด้วยก็มี อันนี้แหละมันก็เลยทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องใช้โอกาสนี้ ในการประสานความร่วมมือและ นอกจากจะให้ความร่วมมือแล้วเนี่ยต้อง อเมริกาต้องร่วมมือ อย่างเห็นผลด้วย ขอใช้เทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามี เวลาเราบอกว่าเราตามจับไม่ทันเนี่ย ก็ใช้เทคโนโลยีของอเมริกาซะ มาช่วยกัน แล้วฉันจะเปิดบ้านให้ฉันจะเปิดทางให้แล้วฉันจะร่วมมือในทุกทิศทุกทาง ส่งรายชื่อมาเดี๋ยวฉันจะตรวจตาจับได้ฉันส่งให้เลยอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่ไทยจะต้องทำไม่ใช่ใช้คำว่าควรจะทำนะ จะต้องทำเป็นอย่างยิ่งและรีบด่วน ไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถปราบพวกนี้ได้ แล้วเป้าหมายหลัก มันอยู่ในกัมพูชา สาเหตุที่ผมบอกว่าอยู่ในกัมพูชาทุกวันนี้แม้จะปราบที่ศรีหนุวิลเมื่อปี 2020 แล้ว สาเหตุที่มันยังคงอยู่ก็คือว่า มันมีการโยกย้ายฐาน เสมือนหนึ่งว่าโยกย้ายฐาน เราก็จะไปเห็นการไปอยู่ที่เมียวดี อยู่ท่าขี้เหล็ก แล้วก็ไปอยู่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำที่แขวงบ่อแก้วของลาว แล้วก็ไปอยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่อยู่ในเขตยึดครองของชาติพันธุ์ทางเหนือของรัฐฉานอย่างนี้เป็นต้น คือพอมันไปอยู่ในพื้นที่เหล่านี้แล้วเนี่ยมันอยู่ห่างไกลปืนเที่ยงแล้วมันยากที่จะปราบ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ นะครับยิ่งคุณอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยคุณต้องใช้เทคโนโลยีในระดับสูง ในการที่จะสื่อสารกับโลกให้ได้อย่างรวดเร็ว แล้วเทคโนโลยีนั้นก็คือของ Starlink Starlink ของใคร Starlink ของ Elon Musk เพราะนั้น Elon Musk เนี่ยมันสามารถสแกนได้เลยว่าไอ้พวก Starlink ที่อยู่ห่างไกลปืนเที่ยงเนี่ย ฟันธงได้เลยว่านี่คือสแกมเมอร์ <laughs> และส่วนใหญ่มันก็ยังคงอยู่ในกัมพูชา ยังคงอยู่ในกัมพูชา แต่ติด กับนครหลวงของกัมพูชาที่พนมเปญเนี่ยใหญ่กว่านั้นอีก เพราะว่ามันจะมีเกาะอันนึงนะครับอยู่กลางแม่น้ำสี่สายที่ไหลมาบรรจบกันมันมีน้ำบาสักน้ำตนเลแม่น้ำโขงสองสายแยกกันมันก็เลยเป็นเกาะ ใหญ่ อยู่เขาเรียกว่าเกาะเพชรนะฮะทุกวันนี้เป็น smart city สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดก็คือว่าหลังจากปราบที่สีหนุวิลเมื่อปี 2020 เดือนมกราคม ฮุนเซนเนี่ยก็ทำเป็นเหมือนว่าปราบแบบเหี้ยนเลยจนกระทั่งสีหนุวิลเนี่ยร้างนะ ร้างเลยแล้วมันมาผนวกกับว่ามันช่วงโควิด -19 ด้วย ก็ล้างเลย แต่สิ่งที่มันยังดำเนินการต่อก็สแกมเมอร์ก็ยังทำงานต่อ แต่มันมีการหลอกว่ามันไปอยู่ในพม่าแล้ว มันไปอยู่ในลาวแล้ว แล้วก็บางส่วนก็กระจายอยู่ในประเทศไทยแล้ว แต่บนเกาะเพชรซึ่งแค่ข้ามเรือ จากไอ้หน้าวังเขมรินทร์ แค่นั้นเอง 10 นาทีก็ถึง กลายเป็น smart city สำหรับสแกมเมอร์ ที่ฮุนเซน ปกปิดไว้ แล้วมันเป็นข้อมูลที่ FBI เนี่ยเขาสืบรู้มาตั้งนานแล้ว ว่าไอ้ตรงเกาะเพชรเนี่ยมันคือฐานสแกมเมอร์ที่หลอกคน อเมริกันให้มาลงทุนเรื่องคริปโตเคอเรนซี นั่นแหละมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้พอมีการลงนามที่กัวลาลัมเปอร์ มันก็จะมีข้อการปราบสแกมเมอร์ อเมริกาเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องนี้ เพราะเขาคนของเขาถูกหลอก แล้วเขาขยับเร็วมากตอนนี้ ในวันหลังลงนามแค่วันเดียวเนี่ย FBI ของอเมริกาโทรหาฮุนมาเน็ต เพื่อที่จะขอเปิดทางให้ไป ตรวจสอบ ที่เกาะเพชร ปรากฏว่าฮุนมาเน็ตก็บอกว่า welcome แต่ก่อนที่ FBI จะไปถึงมันจับแล้ว มันจับว่าบนเกาะเพชรก็มีเนาะนะประมาณนั้นแล้วก็เป็นข่าวดังไปเลย แต่ไอ้บนเกาะเพชรที่มีเนี่ยมันก็จะพยายามจะบอกว่าเป็นนักลงทุนที่เขาแจ้ง ว่าเขาทำในเรื่องธุรกิจการเงิน นะครับในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ลงทุนอะไรประมาณนั้น ทำเป็นไม่รู้ว่ามันคือสแกมเมอร์ แต่จับไว้แล้วจับเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเป็นคนจีนล้วนๆแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นเกาหลีใต้ คิดดูว่าขนาดปราบมันก็ยังให้เขามาซ่อนอยู่ตรงนั้น พอโดนัลด์ทรัมป์ประกาศอย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็เห็นชัดเจนนะครับเมื่อประกอบกับการแบล็คลิสต์ออกมามีฮุนโตมีดีวิเชีย ดีวิเชียนี่คือสามีฮุนมานา ลูกเขยฮุนเซน เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ลองนึกดูเนี่ยอยู่ใกล้ๆตรงนั้นมันไม่จับ <laughs> ก็หมายความว่ามันก็คือการให้ความคุ้มครองและดีวิเชียก็ถูกแบล็คลิสต์นะครับและอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานเขยของฮุนเซน ชื่อเนตสเวน เนตสเวนนี่เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทุกวันนี้เป็นรองนายกแล้วก็ดูแลในเรื่องความสงบภายใน อันนี้ก็ถูกอเมริกาแบล็คลิสต์ <laughs> แล้วก็ไอ้พวกรอบๆฮุนเซนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้ ดียงพัฒน์นะก๊กอัน และทหารที่ใกล้ชิดฮุนเซนที่สุดก็คือฮิงบุญเฮียง พวกนี้ถูกแบล็คลิสต์หมดเลยนะ เป้าหมายมันก็เลย จะเป็นคนรอบแม้จะเป็นคนรอบๆฮุนเซน แต่มันก็คือฮุนเซน นี่แหละแผนที่มันอยู่ข้างล่าง แต่อเมริกาเขาไม่บอกหรอกว่าฉันจะล้มแกนะฮุนเซน แต่เขาบอกว่าเราจะร่วมมือกันปราบสแกมเมอร์ เพราะจุดหมายปลายทางของการปราบนั้น ถึงยังไงก็แล้วแต่ในปลายทางมันก็ต้องไปถึงตระกูลฮุน นะครับพอมันไปถึงตระกูลฮุนเนี่ยแล้ว คุณอยู่เบื้องหลังของอาชญากรรม แล้วคุณให้ที่พักพิงแก่อาชญากร คุณให้ที่อยู่คุณให้เขาใช้เทคโนโลยีโดยที่คุณมีผลประโยชน์ ชักส่วนจากสแกมเมอร์พวกนี้ อเมริกาฉลาดพอที่จะไม่ประกาศว่าฮุนเซน เป็นอาชญากร ของอาชญากรอีกชั้นหนึ่ง แต่เขากำลังเปิดทางเข้าไป เพื่อที่จะปราบสแกมเมอร์ แล้วบทบาทอันหนึ่งถ้าเรามอนิเตอร์ในห้วงเวลานี้ ตั้งแต่สมรังสีตั้ง รัฐบาลกัมพูชาเอกราชขึ้นมาเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม จริงๆ 23 ตุลาเนี่ยมันก็คือวัน ในปี 1991 มันคือวันที่ลงนามสันติภาพระหว่างเขมรสี่ฝ่าย มันก็คือในเชิงสัญลักษณ์ว่าสมรังสีก็จะกลับไปเพื่อเสริมสร้างสันติภาพ ในประเทศ แต่แบ็กสมรังสีเนี่ยนอกจากสหภาพยุโรปแล้วตัวตั้งตัวตีที่หนุนสมรังสี 100% ก็คืออเมริกา แล้วข้อมูลที่แลกเปลี่ยนกันที่เขาแบ็คลิสต์ทุกคนได้อย่างแม่นยำเนี่ย มันก็คือข้อมูลของสมรังสี เห็นไหมมันจะเป็นขบวนการที่ชัดเจนมากต่อไปนี้เพียงแต่ว่า ในระยะการแทรกเข้าไปในกัมพูชาเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องการปราบสแกมเมอร์ ทั้งๆที่จุดหมายปลายทางมันก็คือการล้มตระกูลฮุน และคนที่อเมริกาจะ เชิดชูขึ้นมา เป็นผู้นำ ซึ่งเขาก็ popular อยู่แล้วก็คือสมรังสี นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตและถ้าไทยอยากจะ ลบล้างภัยคุกคาม ของประเทศไทย คือที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2003 เนี่ยคนที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยไม่ใช่ประชาชนกัมพูชานะ แต่เป็นฮุนเซนและตระกูล เพราะนั้นมันคือเป้าหมายเดียวกันปราบสแกมเมอร์ไปเถอะถึงที่สุดมันก็คือการโค่นล้มตระกูลฮุน นะครับแล้วภัยคุกคามที่อยู่ในตระกูลฮุนที่มีต่อประเทศไทย มันก็จะหมดไป แต่ที่แน่ๆเกมที่มันใหญ่กว่านั้น เราจะเห็นก็คือว่าการต่อสู้ช่วงชิง ระหว่างมหาอำนาจสองค่าย ก็คือสหรัฐอเมริกากับจีน อย่าลืมว่าจีนเนี่ยหนุนหลังฮุนเซนมาเป็น10กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ปี 2012 10 กว่าปีแล้วที่หนุนหลังฮุนเซนถึงอยู่ในอำนาจได้อย่างยาวนาน เพราะว่าจีนเกื้อหนุนจีนให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งกองกำลังและอาวุธ แต่ในเมื่อว่าฮุนเซนเป็นภัยคุกคามต่ออาเซียนในเรื่องสแกมเมอร์และเป็นภัยคุกคามต่อจีนด้วย แน่นอนจีนไม่เอาไว้ ในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะเห็นจีนเนี่ยจะเลือกคนอื่นขึ้นมาแทน นั่นหมายความว่ามันเป็นการเผชิญหน้าระหว่างมหาอำนาจแล้ว ก็คือจีนกับสหรัฐอเมริกาบนแผ่นดินกัมพูชา แต่อย่าลืมว่ากัมพูชาคือหนึ่งสมาชิกในอาเซียน ถ้ากัมพูชามีปัญหางอนแง่น มันจะกระทบกลุ่มใหญ่ทางอาเซียน นั่นแหละความหมายของมันก็คือว่าอาเซียนกลายเป็นภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกไปแล้ว โดยการเบิกทางของอเมริกาที่ว่าด้วยสแกมเมอร์ ก็ขอให้ติดตามนะครับในช่อง YouTube เป็นทางการของผมนี่แหละ ทรงฤทธิ์ โพนเงิน ก็จะมีอย่างนี้ออกมาตลอดเวลาและอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นกลางถูกต้องและมีพยานหลักฐานมีข้อมูลที่แท้จริง และไม่มีวาระซ่อนเร้นผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรมาแอบแฝง ไม่มีกลุ่มทุน ไม่มีกลุ่มอำนาจใดที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ฝากติดตามฮะเข้ามาอยู่เยอะๆ แล้วก็เอาไปเผยแพร่ในสถานศึกษาก็ได้ จะยินดีมากๆ เพื่อที่ลูกหลานไทยจะได้เข้าใจบริบทของประเทศที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั้งมีชายแดนติดกับไทย และไม่มีชายแดนติดกับไทย เราจะนำเสนอในมุมที่เข้าใจง่ายและลุ่มลึกโปร่งใสให้กับทุกท่าน เชิญติดตามครับช่อง YouTube ทรงฤทธิ์ โพนเงิน